กลับมาในช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ ในช่วงที่แล้วเราก็ได้รู้ถึงลักษณะคร่าวๆของใบเตยหอมกันไปแล้ว ในช่วงนี้ค่ะเราจะมารู้จักคุณประโยชน์นะคะของใบเตยหอมว่ามีอะไรกันบ้าง ทั้งใบทั้งต้นเขาสามารถนำไปใช้ประกอบอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าเตยหอมนอกจากจะได้ใจคนไทยมาทุกเจเนอเรชันแล้วนะคะใบเตยยังเป็นสมุนไพรที่มีสารอาหารไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวค่ะใช้บำรุงร่างกายก็ดีนะคะเป็นยารักษาโรคก็แจ่มค่ะ
อ่า
ไม่เสียแรงนะคะที่ได้ชื่อว่าเป็นของดีของคนไทยเรามาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียวนะคะ ในใบเตยมีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเส้นใยอาหารแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กเบต้าแคโรทีนวิตามิน บี ไนอาซินและวิตามินซีครบเครื่องของดีที่สุขภาพต้องการเลยทีเดียวค่ะเมื่อมีสารอาหารมากอย่างนี้นะคะใบเตยก็เลยรักษาโรคบางชนิดได้ด้วยค่ะเช่นบำรุงหัวใจใบเตยมีสรรพคุณช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจได้ถ้าดื่มน้ำใบเตยคั้นสดๆเป็นประจำจะช่วยให้หัวใจเต้นเป็นปกติไม่ต้องลุ้นว่าหัวใจจะแดนกระจายจนวายไปเฉยๆเลยนะคะ หรือว่าจะใช้ในการดับกระหายก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของยาไทยเราเลยทีเดียวค่ะใบเตยเป็นยาคลายร้อนทำให้อุณหภูมิในร่างกายเย็นลงดับกระหายรักษาอาการร้อนในได้ชะงัดนักรักษาผิวหนังเช่นโรคหัดหรือเป็นฝีผุพองที่จะทำให้ผิวสวยๆของคุณเป็นแผลเป็นเพียงแค่เอาใบเตยสดๆมาตำแล้วพอกลงบนผิวจะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นแถมผิวยังเนียนสวยไม่เหลือร่องรอยไว้ตอกย้ำให้เจ็บใจอีกด้วยล่ะค่ะ
ใช้รักษาโรคเบาหวาน โดยรากและลำต้นของใบเตย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ส่วนวิธีทำเป็นยาก็แสนง่ายครับ เพียงแค่ตัดรากมาหนึ่งกำมือ ล้างให้สะอาด แล้วนำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นประจำเช้าเย็น เท่านี้ระดับน้ำตาลก็จะไต่กระดึบกระดึบลงไปเองครับ เห็นหรือยังครับว่า ยาไทยของเราใช้ได้ตั้งแต่รากจรดปลายจริงๆครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ลดไข้ได้อีกด้วย เพราะใบเตยทำให้ร่างกายเย็นลง คนที่กำลังเป็นไข้ตัวร้อนเลยลันลาได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ได้จิบน้ำใบเตยเข้าไปสักแก้วสองแก้วเท่านั้นเองครับ
โอ้โห เตยหอมหรือว่าใบเตยหอมนี่ช่างเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่าส่วนต่างๆของใบเตยหอมเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างและแต่ละส่วนมีประโยชน์ยังไงค่ะ